ที่นี่ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ต่อจากนี้ไปก็จะได้ฟังรายการปาฐกถาธรรมเรื่องศีลห้าสร้างความผาสุกโดยพระมหาประนอมธรรมาลังกาโล วัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการ
ขอเจริญสุขเจริญพรญาติโยมสาธุชนผู้ฟังรายการทางบ้านทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพพระมหาประนอมธรรมารังกาโร จากวัดจากแดงตำบลทรงขนองอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จะได้น้อมนำเอาหลักธรรมโดยเฉพาะในส่วนของศีลห้า เพื่อให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชน ได้สดับรับฟัง แล้วน้อมไปประพฤติปฏิบัติเพื่อให้เกิดปกติสุขในสังคม เพื่อให้เกิดความปรองดอง เพื่อความสามัคคีความสมานฉันท์ในสังคม โดยเฉพาะในยุคสมัยปัจจุบันนี้ การที่เรากำลังเร่งรีบ ทำมาค้าขายประกอบธุรกิจโดยที่ต้องการได้ทรัพย์สินเงินทองหรือความเป็นผู้อยู่ดีกินดีมีทรัพย์สินเงินทองมาใช้ แต่บางครั้ง เราอาจจะลืมสิ่งหนึ่ง ที่เป็นสิ่งที่จะทำให้เรามีปกติสุขนั่นก็คือศีล โดยเฉพาะชีวิตของคนเราได้เกิดเป็นมนุษย์ ก็ด้วยบุญกุศลจากการรักษาศีลห้า ถ้าบุญจากการรักษาศีลห้าในอดีตไม่เคยได้ทำไว้ไม่เคยได้รักษาไว้ โอกาสที่ได้เกิดเป็นมนุษย์ก็ยากเย็นแสนเข็ญ เพราะฉะนั้นบุญกุศลที่ทำให้เราท่านทั้งหลายได้เกิดเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ก็บุญจากการรักษาศีลนี่แหละ ส่วนบุญจากการให้ทานนั้นก็ทำให้มีโภคสมบัติ บุญจากการภาวนานั้นก็ทำให้มีปัญญาพ้นจากทุกข์ทั้งปวง เพราะฉะนั้นเราเกิดเป็นมนุษย์ เราต้องการปกติสุขของความเป็นมนุษย์สิ่งที่เราลืมไม่ได้ก็คือการทำบุญโดยการรักษาศีล ซึ่งก่อนที่เราจะรักษาศีลนั้น เราไม่เพ่งโทษคนอื่น และก็ไม่เพ่งโทษตัวเรา มองใจเป็นกลางว่า สัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่ง มีกรรมเป็นที่อาศัยใครทำกรรมใดก็ได้กรรมนั้น เมื่อมีใจเป็นกลางแล้ว ไม่เพ่งโทษคนอื่นไม่เพ่งโทษตัวเองเราก็พร้อมที่จะพัฒนาทั้งตัวเราเองและคนอยู่ใกล้เคียง เพราะการที่จะเพ่งโทษคนอื่นแล้วก็ไม่พัฒนาตนเอง มีแต่จะเกิดโทษคือเกิดการทะเลาะวิวาท เพราะฉะนั้นโบราณอาจารย์บางท่าน ได้แต่งเป็นคำกลอนสอนให้พวกเรา ได้ สำนึกว่า เขามีส่วนเลวบ้างช่างหัวเขา จงเลือกเอาส่วนดีเขามีอยู่ เป็นประโยชน์โลกบ้างอย่างน่าดู ส่วนที่ชั่วอย่าไปรู้ของเขาเลย จะหาคนมีดีโดยส่วนเดียว อย่ามัวเที่ยวค้นหาสหายเอ๋ย เหมือนเที่ยวหาหนวดเต่าตายเปล่าเลย ฝึกให้เคยมองแต่ดีมีคุณจริงเพราะฉะนั้นการฝึกให้มองดีให้เห็นดีโดยเฉพาะไม่เห็นโทษของคนอื่น เป็นคนที่มีสัมมาทิฏฐิคือมีปัญญาเชื่อกรรมและผลของกรรม เมื่อเป็นสัมมาทิฏฐิมีปัญญา เชื่อกรรมและผลของกรรมแล้วการที่จะเพ่งโทษคนอื่นก็ลดน้อยถอยลง แล้วก็หันกลับมาพัฒนาตนเอง เพราะการที่เป็นคนมีสัมมาทิฏฐิคือมีความเห็นที่ถูกหรือมองโลกในแง่ดีนั้น เป็นสิ่งเริ่มต้น ที่จะพัฒนาไปสู่การมีศีล คือต้องเข้าใจเรื่องกรรมและกฎของกรรม มีปัญญาเห็นโทษของการที่ทำบาปทำกรรม ไม่ดี มีปัญญาเห็นคุณของการทำกุศลกรรมที่ดี ปัญญาชนิดนี้เรียกว่าสัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกความเห็นชอบ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกความเห็นชอบหรือการมองโลกในแง่ดีนั้นจะเกิดขึ้นได้ก็โดยอาศัยการสดับรับฟังพระธรรมเทศนาก็ดีหรือการอ่านหนังสือธรรมะก็ดีแล้วก็นำเอาความรู้เหล่านั้น ไปคิดโดยอุบายอันแยบคาย คือคิดพิจารณาหาเหตุหาผล ที่ภาษาพระท่านเรียกว่าโยนิโสมนสิการนั่นเอง มีการสดับรับฟังพระธรรมอยู่เนืองๆแล้วก็เก็บมาคิดพิจารณาหาเหตุผลเมื่อทำได้อย่างนี้ ปัญญาที่เรียกว่าสัมมาทิฏฐิความเห็นถูก นะเมื่อความเห็นถูกเกิดขึ้นแล้วการที่จะมองโลกในแง่ดี ไม่มองโลกในแง่ร้ายก็เกิดขึ้น กับตัวเรา เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะรักษาศีลก่อนที่เราจะมีศีลนะเพื่อความเป็นปกติสุข สิ่งที่เราต้องพัฒนาก็คือสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องให้เกิดในใจของเราก่อน ก็เรียกว่าการสร้างความเห็น นะที่ถูกต้อง อย่าเห็นโทษคนอื่น นะอย่ามองอคติอย่ามองผู้อื่นด้วยใจที่เป็นอคติ ถ้าสามารถทำได้ในลักษณะอย่างนี้ สัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้อง เริ่มต้นก็เกิดขึ้นแล้ว เมื่อสัมมาทิฏฐิความเห็นถูกต้องเริ่มต้นเกิดขึ้นแล้ว ต่อไปเราก็จะพัฒนาสิ่งอื่นๆสิ่งอื่นๆคืออะไรบ้าง ก็คือเรารู้ว่าตัวเราเนี่ยได้เกิดเป็นคนหรือเป็นมนุษย์ก็เพราะบุญกุศลคือรักษาศีลห้า ต้นทุนชีวิตคือศีลห้า กำไรชีวิตคือสมถะและวิปัสสนา ต้นทุนของแต่ละชีวิตคือทุกคนที่เกิดมาเป็นมนุษย์ เพราะมีบุญเก่าคือการรักษาศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งถ้าเรารักษา ก็ทำให้เราเกิดมามีอายุยืนยาวนาน ถ้าเราไม่รักษา หรือรักษาเอาไว้ไม่ค่อยจะดีเกิดมาก็ อายุสั้น หรือไม่ก็ป่วยเป็นโรคที่รักษาไม่หาย นะหรือในช่วงที่ โรคระบาดกระจายไปโรคติดต่อได้แพร่หลายไป คนที่รักษาศีลข้อที่หนึ่งเอาไว้ไม่ดี โรคระบาดนั้นก็ไม่สามารถที่จะยับยั้งได้ จะใช้วิธีการป้องกันด้วยวิธีใดก็ตามถ้ากรรมคือการรักษาศีลข้อที่หนึ่งรักษาเอาไว้ไม่ดี ก็ไม่สามารถที่จะหลีกพ้นการติดเชื้อร้ายได้ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ญาติโยมสาธุชนนะที่กำลังตื่นตระหนกตกใจกับโรคระบาดนะที่กำลังแพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะที่ชาวโลกรู้จักกันก็คือโรคอีโบลานะซึ่งกำลังขยายจากแอฟริกาไปสู่ประเทศต่างๆหลายคนก็ตื่นตระหนกเพราะตอนนี้ตัวเลขในการที่ได้รับเชื้อแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วถึง 1,900 คนเนี่ย ก็มากพอสมควร หลายคนก็บอกว่าถ้ายับยั้งไม่อยู่นะมนุษย์ก็อาจจะสูญพันธุ์ แต่จริงๆแล้วนะโรคเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะเศษกรรมคือการผิดศีลข้อที่หนึ่ง ถ้าเรามีศีลโดยเฉพาะศีลข้อที่หนึ่งเรารักษาเอาไว้ดี สิ่งแรกรักษาศีลข้อที่หนึ่งเอาไว้ดีสิ่งต่อมาสวดพระปริตร สวดมนต์จะเป็นมงคลสูตรเมตตาสูตรรัตนสูตรพระสูตรต่างๆที่เป็นพระปริตร ก็เป็นด่านที่สองที่ช่วยป้องกัน ส่วนด่านที่สามก็คือปัญญา นะปัญญาทางการแพทย์ ดูแลสุขภาพให้ดีเรื่องความสะอาดเรื่องการป้องกัน เพราะฉะนั้นในส่วนของศีล ก็เป็นเสื้อเกราะชั้นที่หนึ่ง ในส่วนของสมาธิคือการสวดมนต์บทต่างๆก็เป็นเสื้อเกราะขั้นที่สอง ในส่วนของปัญญาที่ทางการแพทย์ได้เผยแพร่ให้เรารู้จักวิธีป้องกัน ก็เป็นเสื้อเกราะชั้นที่สาม เรามีเกราะอยู่สามชั้น เราก็ไม่ต้องกลัวโรคต่างๆที่จะมาติดต่อ จากการที่ มีข่าวลือกันจนกระทั่งบางคนตื่นตระหนกตกใจ เพราะฉะนั้นในส่วนตรงนี้ศีลจึงเป็นส่วนที่จะทำให้จิตใจของเรา ไม่ตื่นตระหนกตกใจ ไม่กลัวเกินเหตุ แล้วก็ทำให้มีปกติสุขเกิดขึ้นในใจโดยที่มีศีลเป็นหลักประกันเป็นเสื้อเกราะในเบื้องแรก เพราะนั้นก็ให้ศรัทธาญาติโยมสาธุชนที่รักษาศีลห้า ให้มั่นใจว่าศีลที่เรารักษานั่นแหละเป็นเสื้อเกราะคอยป้องกันชั้นที่หนึ่ง พระปริตรที่เราสวดเช่นมงคลสูตรเมตตาสูตรรัตนสูตรเป็นเสื้อเกราะขั้นที่สองปัญญาที่ทางการแพทย์ ได้เผยแพร่ให้เราได้รับรู้รับทราบเป็นเสื้อเกราะชั้นที่สาม ในส่วนตรงนี้ญาติโยมสาธุชน รักษาศีลแล้วจะได้อะไรบ้าง สิ่งแรกเลยศีลข้อที่หนึ่งได้รับประกันชีวิตว่าเราจะไม่ตาย ต่อการอัน สมควรก็เรียกว่าจะไม่ตายก่อนวัยนั่นเอง คือถ้าไม่ถึงอายุไข ก็ยังไม่ตาย อายุไขมนุษย์ปัจจุบันนี้75ปี ตราบเท่าที่ยังไม่ถึง75ปีเราก็ยัง มีชีวิตอยู่ร่างกายยังแข็งแรง เพราะเหตุที่ทำให้มีอายุยืน หรือร่างกายแข็งแรงนั้น อดีตเหตุก็คือศีล ปัจจุบันเหตุ อากาศอาหารอารมณ์ ออกกำลังกาย การขับถ่าย เป็นเหตุที่ทำให้มีอายุยืน เพราะนั้น ในเรื่องของการที่รักษาศีลแล้ว ได้อะไรบ้าง ก็คงจะเห็นชัดเจนในส่วนของศีลข้อที่หนึ่ง ได้รับประกันชีวิตว่าจะไม่ตายก่อนวัยอันสมควร ส่วนท่านทั้งหลายที่ได้รักษาศีลข้อที่สอง ศีลข้อที่สองก็คือการไม่ลักทรัพย์ไม่โกงไม่ทำทุจริตคอร์รัปชันต่างๆที่เกี่ยวกับ อทินนาทาน ถ้าเรารักษาศีลข้อที่สองเอาไว้ดี ทรัพย์สมบัติที่เราหามา ก็จะอยู่กับเรา จนกว่าเราจะสั่งให้มันออกไป ถ้าศีลข้อที่สองเรารักษาเอาไว้ไม่ดี ทรัพย์สมบัติที่เราหามาด้วยความเหน็ดเหนื่อย ก็จะต้องเจอภัยพิบัติทั้งห้า ที่จะทำให้ทรัพย์สมบัตินั้น ไปจากเราก่อนกาลอันสมควร ภัยพิบัติทั้งห้าที่จะมาพาทรัพย์สมบัติของเราออกไปคืออะไรบ้าง 1. ราชภัยถูกยึดทรัพย์ 2. โจรภัยถูกโจรปล้นขโมยลัก 3. อัคคีภัยถูกไฟไหม้ 4. อุทกภัยถูกน้ำท่วม 5. ภัยใกล้ตัวคือ ลูกหลาน ผลาญสมบัติ ถ้าศีลข้อที่สองรักษาเอาไว้ดี ทรัพย์สมบัติของเราไม่เจอภัยพิบัติ5ประการแน่นอน โดยเฉพาะในช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน ฝนฟ้าคะนองฝนตกน้ำท่วม ถ้าน้ำท่วม หรือดินถล่ม ทำให้ทรัพย์สมบัติของเราเสียหายบ้านพัง หรือทรัพย์สินเสียหายก็ให้ทำใจได้เลยว่า กรรมจากการที่เราผิดศีลข้อที่สอง กำลังส่งผล แต่เรามักจะมองว่า มันเป็นเพียงแค่ธรรมชาติ คือหาคำตอบไม่เจอว่าทำไมมันต้องเกิดจุดนี้เวลานี้ และเกี่ยวกับทรัพย์สินของเราด้วย ถ้าเรามีจิตสำนึกได้คิดให้ดีว่า ทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากเหตุจะดับก็ดับแต่เหตุ ทรัพย์สินของเรา มันพินาศไป เพราะไฟเพราะน้ำเพราะโจร เพราะถูกการยึดทรัพย์ตามกฎหมายหรือมีลูกหลานผลาญสมบัติ ใน5ข้อนี้ข้อใดข้อหนึ่ง ถ้ามาตกถึงแก่ทรัพย์สินของเรา นั่นคือผลของการผิดศีลข้อที่สอง แต่เมื่อใดก็ตามเราตั้งใจรักษาศีลข้อที่สองเอาไว้ดี ทรัพย์สมบัติของเรา บางครั้งอาจจะลืมวางในที่ที่ไม่เหมาะไม่ควร มันก็ไม่หาย กุญแจคารถเอาไว้ ก็ไม่มีใคร มาขับเอาไป หรือ เงินทองมาหล่น มันก็ยังไม่หาย เมื่อหล่นแล้วมีคนเก็บได้เอามาส่งคืนให้ ทั้งๆที่เราหมดหวังแล้วมันหล่นหายไปแล้วมันน่าจะไม่ได้คืน แต่ด้วยการที่รักษาศีลข้อที่สองเอาไว้ดีเนี่ย ทรัพย์สมบัติของเรา เราจะเผลอเลอลืมวางไว้ตรงไหนก็ตามมันจะกลับมาหาเรา ไม่วิธีใดก็วิธีหนึ่งเพราะการรักษาศีลข้อที่สอง จะช่วยป้องกันทรัพย์สมบัติของเราให้พ้นจากภัยพิบัติ5ประการ เพราะฉะนั้น ญาติโยมสาธุชน หลายคนก็ ขยันหาทรัพย์สินเงินทอง ด้วยเรี่ยวแรงด้วยสติปัญญาความสามารถที่ตนเองมีอยู่ แต่หลายๆท่าน ก็บอกว่าหาเท่าไหร่ ไม่พอใช้ ไม่พอใช้ส่วนตัว ไม่พอใช้หนี้ ไม่พอใช้หลายๆเรื่อง บางทีก็เอ๊ะเราหามาได้น้อยหรือเปล่า บางท่านก็หามาได้ไม่น้อยเลยแต่หามาเท่าไหร่ก็ไม่เพียงพอกับการใช้จ่าย สาเหตุก็คือการที่รักษาศีลข้อที่สองเอาไว้ไม่ดี แต่บางท่านก็อาจจะบอกว่า สงสัยลายมือของเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะดี นิ้วระหว่างนิ้วมือเนี่ยมันมีรอยห่างอยู่นะตามโหงวเฮ้งแล้วบอกว่าเก็บเงินไม่ได้เก็บทรัพย์ไม่อยู่ ไม่ต้องโทษลักษณะ ของตนเอง แต่ให้เข้าใจเถอะว่าที่มันเป็นอย่างนี้มันเป็นจากเศษกรรมที่เราชอบผิดศีลข้อที่สอง ถ้าเรารักษาศีลข้อที่สองเอาไว้ดี ทรัพย์สินของเรา ก็ไม่เจอภัยพิบัติทั้งห้า บ้านเมืองก็ปกติสุข ไม่ต้องมีการออกประท้วงกันบนท้องถนนเราอย่างที่เราเคยเห็นในอดีต เพราะฉะนั้นศีลข้อที่สอง ช่วยป้องกันทรัพย์สินของเรา ให้ปลอดภัยจากภัยพิบัติทั้งห้า และก็ช่วยรักษาประเทศชาติ ให้ยืนหยัดอยู่ได้นานแสนนาน โดยที่ผู้ที่เป็นผู้นำ หรือเป็นรัฐบาล ไม่โกงชาติบ้านเมืองนั่นเอง นั่นก็เป็น ผลของการรักษาศีลข้อที่สอง ส่วนศีลข้อที่สาม ถ้าท่านใด รักษาได้ ก็คือการไม่ประพฤติผิดในกาม ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ทันทีที่รักษาได้ จะมีชื่อเสียง ถ้ามีครอบครัว ครอบครัวก็อบอุ่นครอบครัวก็เข้มแข็ง ครอบครัวไม่แตกสลายเพราะการที่รักษาศีลข้อที่3แต่วันไหนก็ตาม ศีลข้อที่3เราเริ่มผิดแล้ว สิ่งแรกครอบครัวก็เริ่มมีปัญหา ครอบครัวโดยเฉพาะปีที่ผ่านมานี้ คนไทยแต่งงานกัน 310,000 คู่ หย่าร้างกัน 110,000 คู่ ก็เรียกว่า1 ใน 3เมื่อแต่งกันแล้วก็มีปัญหา ภาษาชาวบ้านเรียกว่าเตียงหัก ก็คือการที่ต้องแยกจากกัน ด้วยเหตุอันใดอันหนึ่ง แต่สาเหตุหลักก็มาจากการผิดศีลข้อที่3คือต่างคนต่างไปมีใหม่ นะสมัยก่อนใช้คำว่ามีชู้ สมัยปัจจุบันใช้คำว่ามีกิ๊ก นะมันก็เปลี่ยนตามกาลตามเวลา แท้จริงก็คือการผิดศีลข้อที่3นั่นเอง เพราะฉะนั้นการผิดศีลข้อที่3ในชาติปัจจุบัน เราก็จะเห็นในหน้าหนังสือพิมพ์บ่อยๆ สิ่งแรกเลย ก็เป็นไข้โป้ง นะคำว่าเป็นไข้โป้งก็คือมีการฆาตกรรม เพราะการผิดศีล เมื่อฝ่ายหนึ่งไม่ซื่อสัตย์ฝ่ายหนึ่งก็จัดการด้วยชีวิต ก็เรียกว่าศีลข้อที่3มาแรงมาเร็ว ไม่ต้องรอชาติหน้า ชาตินี้แหละ นะเห็นผลทันที บ้านแตกสลายขาด นอกจากนั้นก็จะส่งผลมาทางสุขภาพ อาจจะป่วยเป็นโรคเอดส์ สารพัดโรคที่มากับการผิดศีลข้อที่3และที่สำคัญ ถูกใส่ร้าย หรือถูกกล่าวหา บางเรื่องที่ตนเองไม่ได้กระทำแต่ก็ถูกกล่าวหาในเรื่องนั้น บางครั้งเราก็สงสัยเอ๊ะ เรื่องนี้เราไม่ได้กระทำ เรามีความผิดในเรื่องนี้ทำไมคนมากล่าวหาเรา แต่ถ้าคิดให้ดี เราก่อเรื่องก็คือการผิดศีลข้อที่3ส่งผลให้คนมากล่าวหาเรื่องอื่นซึ่งไม่เกี่ยวกับศีลข้อที่3หรอก ก็คือมายัดความให้มาใส่ความให้ทำให้เราตื่นตระหนกตกใจนะถึงกระทั่งมีปัญหาก็เพราะการผิดศีลข้อที่3มันเป็นเศษกรรม เพราะฉะนั้นศีลข้อที่3ช่วยทำให้ครอบครัวอบอุ่นครอบครัวเข้มแข็ง ส่วนศีลข้อที่4ถ้าญาติโยมรักษาได้ทันทีวาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นที่ยอมรับนับถือของสังคม ส่วนในภพชาติต่อไปคนที่รักษาศีลข้อที่4เอาไว้ดี จะมีรูปร่างสมสัดส่วนผิวพรรณผุดผ่อง ไม่สูงเกินไม่เตี้ยเกินเป็นต้นเพราะผลจากการรักษาศีลข้อที่4เอาไว้ดี ศีลข้อที่5ทันทีที่เรารักษา สติปัญญาสมบูรณ์ เมื่อสติปัญญาสมบูรณ์ จะทำอะไร จะคิดอะไร คิดได้ทันที ลงมือทำได้ทันที แล้วก็ทำด้วยอาการคล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉงไม่ผิดพลาด แต่ถ้าผิดศีลข้อที่5เมื่อไหร่ คิดก็คิดไม่ออก คิดออกก็ทำไม่เป็นเมื่อทำก็ทำด้วยอาการที่ผิดพลาด เพราะผลจากการที่ผิดศีลข้อที่5เพราะฉะนั้นในศีลข้อที่5นี้ นะพระท่านสรุปศีลว่าสีเลนะสุขติงยันติ บุคคลจะไปสู่สุคติได้ ก็เพราะศีล สีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะหาโภคสมบัติได้ง่ายก็เพราะศีล สีเลนะนิพพุติงยันติ บุคคลจะไปสู่นิพพานได้ก็เพราะศีลตัสมาเพราะฉะนั้นสีลังวิโสทเยโยมจงรักษาศีลให้บริสุทธิ์เถิด อันนี้คือคำสรุปศีล คำสรุปศีลโดยเฉพาะมีคำคำหนึ่ง ที่เป็นภาษาบาลีว่าสีเลนะโภคสัมปทา บุคคลจะมีโภคสมบัติหาโภคสมบัติได้ง่ายก็เพราะศีล ศีลที่ช่วยในการหาทรัพย์ คือศีลข้อที่5โดยเฉพาะการที่รักษาศีลข้อที่5เอาไว้ดีเนี่ย สติปัญญาจะเฉลียวฉลาดกว่าบุคคลธรรมดาทั่วไป คิดอะไรก็คิดออก เมื่อคิดออกแล้วก็ทำได้ทันทีทำด้วยอาการที่คล่องแคล่วว่องไวกระฉับกระเฉง จะเป็นแรงงาน ก็เป็นแรงงานขั้นฝีมือแรงงาน จะเป็นนักออกแบบ ก็เป็นนักออกแบบ ชั้นปรมาจารย์ขั้นเทพ จะทำอะไรก็ตาม จะเป็น ผู้มีความเชี่ยวชาญมีความชำนาญการในเรื่องนั้นๆเพราะการรักษาศีลข้อที่5เอาไว้ดี หรือวิสัยทัศน์ ก็จะมองทะลุปลุกโปร่ง มองเห็นอะไรอะไร เหนือคนธรรมดาทั่วไปที่เรียกว่ามองข้ามช็อต เพราะฉะนั้นศีลข้อที่5ช่วยทำให้มีสติปัญญาสมบูรณ์แล้วก็ช่วยให้หาทรัพย์ได้ เมื่อศีลห้ารักษาได้ครบถ้วน ศีลข้อที่1ช่วยรับประกันชีวิต จะไม่ตายก่อนวัยอันสมควร ศีลข้อที่2ช่วยรับประกันทรัพย์สิน ให้ทรัพย์สินของเราไม่ต้องเจอภัยพิบัติทั้งห้า ศีลข้อที่3ช่วยประกันครอบครัว ให้อบอุ่น ให้มีความสมหวังไม่ผิดหวัง ศีลข้อที่4ช่วยประกันความเป็นธรรมได้รับความเป็นธรรม และ รูปร่างสำหรับภพชาติต่อไป ส่วนศีลข้อที่5รับประกันสติปัญญา ให้มีสติปัญญาเฉลียวฉลาด หาทรัพย์ได้ง่าย ศีลทั้งห้า เมื่อเรารักษาดีแล้ว ปกติสุข ก็กลับคืนมาสู่สังคม โดยที่ มีความเห็นถูกสัมมาทิฏฐิเป็นพื้นฐาน ที่มองโลกในแง่ดี มองด้วยความเที่ยงธรรมว่าสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งมีกรรมเป็นที่อาศัย ใครทำกรรมใดก็ได้กรรมนั้น เมื่อพิจารณาอย่างนี้ โดยความที่ตนเองเป็นผู้มีสัมมาทิฏฐิ มองโลกในแง่ดี มีปัญญารู้จักแยกแยะบาปบุญคุณโทษ แล้วก็มารักษาศีลห้า ปกติสุข ก็จะกลับคืนสู่สังคม กลับคืนสู่ชีวิตของทุกคน เมื่อศีลห้า รักษาเอาไว้ดีแล้ว ก็ฝึกทำบัญชีครัวเรือน โดยเฉพาะ ท่านที่มีรายได้น้อย แล้วก็มีหนี้นอกระบบ ถ้าเราตั้งใจรักษาศีลห้าแล้ว ตั้งใจทำบัญชีครัวเรือน ถ้าทำสองอย่างนี้ได้สำเร็จ ตอนนี้ทางรัฐบาลก็มีโครงการปลดหนี้นอกระบบ โดยที่ทางธนาคาร ได้มีโครงการระยะยาว10 ปี ถึง12 ปี ถ้าใครอยู่ในกฎเกณฑ์ ที่จะปลดหนี้นอกระบบ ไม่ต้องไปส่งดอก10% 20%ต่อเดือน โดยหันมารักษาศีลห้า ทำบัญชีครัวเรือน มีสัจจะต่อตนเอง ในการใช้จ่ายทรัพย์ เพียงแค่นี้ ก็สามารถที่จะ แก้หนี้นอกระบบซึ่งกำลังเกิดขึ้น ในครอบครัวของเรา แต่ถ้าตราบใด ที่ครอบครัวหรือคนในครอบครัว ไม่รักษาศีลห้า ไม่ทำบัญชีครัวเรือน ตราบนั้น หนี้ ซึ่งทำให้ทุกข์ ทั้งครอบครัว และปัญหาสังคม ก็ยังเกิดขึ้นอยู่ตลอดจะไม่มีความเป็นปกติสุข ดังที่พระพุทธองค์ได้ตรัสเป็นภาษาบาลีว่า อินาทานังทุกขังโลเก การเป็นหนี้เป็นทุกข์ในโลก เมื่อปลดหนี้มาลาย ความทุกข์ ในขั้นนี้ก็หายไป ทุกข์ขั้นแรกทุกข์เพราะคน ทุศีลไม่มีศีลห้า ทุกข์ขั้นที่สอง ทุกข์เพราะการเป็นหนี้ ทุกข์ทั้งสองที่กำลังรุมเร้าสังคมอยู่ โดยเฉพาะความไม่ปลอดภัยในชีวิต ถ้าเรารักษาศีลห้าความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินความปลอดภัยด้านครอบครัวมีขึ้นมาทันที ถ้าเราทำบัญชีครัวเรือน มีสัจจะต่อตนเองมีระเบียบวินัยในการใช้จ่าย ความทุกข์เกี่ยวกับการใช้จ่ายเกี่ยวกับหนี้สินก็จะหายไป ความสุข ก็จะกลับคืนสู่สังคม เมื่อสังคมมีความสุขไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกันหนี้สินก็ไม่มี เมื่อนั้นแหละการคืนความสุขสู่สังคมอย่างแท้จริง ก็จะเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็ขอให้ญาติโยมสาธุชน ที่ร่วมฟังรายการในวันนี้ทุกท่าน ถ้าท่านยังมีหนี้มีสินอยู่ก็ดี หรือท่านมีทุกข์อย่างไรก็ดี สิ่งแรกเลยที่ท่านจะต้องทำตอนนี้คือการรักษาศีล เมื่อท่านรักษาศีลได้ สิ่งต่อมา ทำบัญชีครัวเรือน ถ้าทำสองประการนี้ได้ ความสงบสุขในสังคม กลับมาทันที ความสงบสุขในครอบครัว จากการที่ไม่ต้องเป็นหนี้ ก็กลับมาทันที ขอเพียงสองอย่างคือหนึ่ง ให้รักษาศีลสองทำบัญชีครัวเรือน ธรรมะ สำหรับ ให้เกิดความปรองดองในสังคมเกิดความสามัคคีในสังคมในวันนี้ เริ่มจากการที่ญาติโยมได้สดับรับฟังธรรมะ ส่วนสัมมาทิฏฐิ คือมองโลกในแง่ดี เมื่อมองโลกในแง่ดีแล้ว มีปัญญาเชื่อกรรมและผลของกรรม แล้วก็ตั้งใจมารักษาศีลห้า พอรู้ว่าศีลห้านั้นคือต้นทุนของชีวิต กำไรชีวิตคือสมถะและวิปัสสนา วันไหนได้รักษาศีลห้าวันนั้นต้นทุนชีวิตของทุกท่านไม่หาย วันไหนได้สวดมนต์แผ่เมตตาเจริญภาวนา วันนั้นกำไรชีวิตไม่หด ต้นทุนไม่หาย กำไรไม่หด ชีวิตก็มีแต่ความสุขมีแต่ความเจริญ มีแต่ความปรองดองสมัครสมานสามัคคี ไม่มีความทุกข์ในหมู่ชนอีกเลย เพราะฉะนั้นขอให้ญาติโยมสาธุชนจงเห็นคุณค่าของการรักษาศีลเห็นคุณค่าของการทำบัญชีครัวเรือนเป็นคนมีสัมมาทิฏฐิมีปัญญาเชื่อผลของกรรม แล้วก็จะพาให้ญาติโยมสาธุชนที่รับฟังรายการพ้นจากทุกข์ทั้งปวงโดยทั่วกัน วันนี้ขอให้ญาติโยมที่สดับรับฟัง จงน้อมนำเอาพระธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยเฉพาะในเรื่องของ การมีปัญญาเชื่อกฎแห่งกรรม แล้วมารักษาศีลทำบัญชีครัวเรือน นั่นแหละจะทำให้ญาติโยมพ้นจากทุกข์ ขอให้ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ฟังรายการทั้งหมด จงมีความสุขพ้นจากความทุกข์ โดยทั่วหน้ากันทุกท่านทุกคนเทอญขอเจริญพร
ที่จบลงนี้เป็นการแสดงปาฐกถาธรรมเรื่องศีลห้าสร้างความผาสุกโดยพระมหาประนอมธรรมาลังกาโรวัดจากแดงจังหวัดสมุทรปราการ